สวัสดีแฟนเพจ Kim Property Live ทุกคนนะครับ ผมคิมนะฮะ ก็วันนี้อยากจะมาตอบคำถามแฟนเพจนะครับที่ถามมาว่า ทรัพย์จากที่ไหนถูกกันระหว่างกรมบังคับคดีนะครับ หรือว่าเป็นทรัพย์สินติดแบงค์นะฮะที่แบงค์ยึดออกมานะครับ เดี๋ยวนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปบอกว่าทรัพย์ไหนถูกกันเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังนะว่าแต่ละทรัพย์มันมาจากไหนกันนะครับ คือทรัพย์สิน NPA เนี่ยนะครับย่อมาจาก non performing asset นะครับก็คือแปลเป็นไทยคือทรัพย์สินด้อยคุณภาพนะฮะ แปลแล้วรู้สึกเจ็บหัวใจนิดนึงเนาะนะครับเป็นทรัพย์สินที่แบงค์เนี่ยยึดมาจากลูกหนี้นะที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้นะครับหรือว่าทรัพย์สินของแบงก์เองก็ตามที่แบบไม่สามารถทำประโยชน์ได้แล้วนะครับก็จะรวมอยู่ในกองกองนี้นะครับซึ่งกองกองนี้เนี่ยแบงก์ก็อยากจะกำจัดแหละนะครับคือแบงก์เนี่ยเขาไม่ได้อยากได้ทรัพย์สินของคุณหรอกนะฮะแต่แบงก์เนี่ยอยากจะได้ดอกเบี้ยกับเงินต้นของเขาคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวว่าแบงก์อยากได้ทรัพย์สินของคุณแล้วอยากจะยึดทรัพย์สินนะครับคือไม่ใช่เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณแบบว่ามีเหตุการณ์ที่ เออจะโดนยึดหรือส่งดอกเบี้ยไม่ไหวเนี่ยอยากให้เจรจากับแบงก์นะครับเพราะว่าแบงก์เนี่ยจะหาทางทุกวิถีทางเพื่อให้เงินต้นเขาคืนนะครับนั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะลดต้นลดดอกหรือขยายวงเงินอะไรมากมายนะครับ นะฮะเพราะว่าแบงก์ไม่อยากจะได้ทรัพย์สินของคุณนะฮะ การที่แบงก์ยึดทรัพย์สินมาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องเอาไปขายต่ออยู่ดีครับคือแบงก์มีหลักเกณฑ์ในการคิดแบบนี้ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กู้ซื้อบ้านหรือเอาทรัพย์สินไปจำนองเพื่อที่จะแบบเอาเงินกู้ออกมาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคุณจะกู้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างเก่งเนี่ยก็มัน แปดสิบหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทั่วไปจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมถึงต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแบงค์เนี่ยคิดว่าสมมติถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ต้องฉุกเฉินต้องยึดทรัพย์จริงๆเนี่ยแบงค์สามารถขายทรัพย์สินของคุณนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเท่าทุนไม่ขาดทุนอยู่นะครับแบงค์มองแบบนั้นนี่คือการความเสี่ยงของแบงค์นะฮะและแบงค์มีโอกาสที่จะขายได้ถูกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นว่าถ้า ลูกหนี้เนี่ยส่งหนี้มาจำนวนหนึ่งแล้วเช่นตรงนี้มา สิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งของเงินกู้แล้วเนี่ยแบงก์ก็จะมีความเสี่ยงในการขายทอดตลาดลดลงคือต่อให้ขายไม่ได้ราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเมินเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ เออยังได้กำไรอยู่ได้เพราะมีส่วนต่างของของดอกเบี้ยที่จ่ายมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อข้อหนึ่งนะครับแสดงว่าการที่คุณจะซื้อทรัพย์สินติดแบงก์ NPA เนี่ยนะครับก็คุณคุณมีจะมีโอกาสซื้อในราคาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็เป็นเรทที่แบงก์โอเคสำหรับการคัดหนี้ของแบงก์นะครับแต่มีคำถามว่าถ้าแบงก์เนี่ยเกิดขายทรัพย์สินพวกนี้ไม่ได้ทำยังไงนะครับคือคุณต้องเข้าใจว่าในปีปีหนึ่งเนี่ยแบงก์อนุมัติสินเชื่อเนี่ยมากมายเนาะแล้วก็จะมีทรัพย์สินที่โดนยึดเนี่ยมหาศาลเช่นกันนะครับซึ่งกองทรัพย์สินที่แบบ NPA เนี่ยก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นถูกไหมครับทำให้เงินของแบงก์เนี่ยจมจมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจุดจุดหนึ่งที่แบงก์รู้สึกว่าทรัพย์สิน NPA ของแบงก์เยอะเกินไปเนี่ยแล้วมันไม่สามารถปล่อยขายทอดตลาดในราคา เจ็ดสิบ หรือ หกสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยนะครับแบงก์จะพิจารณาการขายหนี้ครับ เขาเรียกว่าการขายหนี้เน่านะครับ เหมือนก็เอาพวกนี้มามัดรวมกัน แล้วก็ไปเสนอขายกับบริษัทเอกชนใดๆก็ตามที่อยากจะซื้อทรัพย์ก้อนนี้ในราคาที่มัน discount สุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยครับแบงก์จะขายประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินเนาะหรือแม้อาจจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ เพราะถ้าขายแพงไปเขาก็ไม่ซื้อพอเห็นภาพไหมนะครับ แล้วเจ้านี้คือซื้อหนี้อ่ะซื้อหนี้คือซื้อแพงไหม ซื้อถูกถูกไหมครับ แล้วพวกบริษัทซื้อหนี้เนี่ยก็คือพวกบริหารทรัพย์สินต่างๆนะครับอาจจะก็เรียกบริหารทรัพย์สินนู่นบริหารทรัพย์สินนี่ถูกไหมพวกนี้ก็จะเอาพวกนี้มาขายต่อนะครับ อาจจะขายในเว็บไซต์ของเขาเอง หรือไม่ก็ขายในกรมบังคับคดี อ่า อันนี้คือมาถึงแล้วกรมบังคับคดีนะครับ ก็มาประมูลขายกัน ซึ่งทรัพย์สินนั้นราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะ แต่อาจจะได้ถูกกว่านี้ก็มีถ้าทรัพย์สินมันห่วยจริงๆเนี่ยอาจจะเหลือแค่สี่สิบ เพราะต้นทุนของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นภาพใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีแกลบในการทำกำไรได้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน เนาะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของของราคาแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าที่ไหนถูกกว่ากันนะครับ ผมก็ ตอบได้เลยว่าส่วนใหญ่ก่อนนะ ส่วนใหญ่คือกรมบังคับคดีจะราคาถูกกว่านะครับ เพราะมี margin เริ่มต้นเนี่ยของเขาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคุณโอกาสจะได้ประมาณ discount ห้าสิบหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีโอกาส อยู่นะครับ ส่วนถ้าเป็นทรัพย์สินจากแบงก์ยึดเนี่ยนะครับก็จะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็พอเป็นไปได้ นะครับ ก็ลองลองพิจารณาดูว่าคุณเหมาะกับสิ่งไหนนะครับ แต่มีข้อแนะนำข้อหนึ่งครับสำหรับทรัพย์จากกรมบังคับคดีนะฮะ คือทรัพย์ประเภทนี้ต้องบอกว่ามันเป็นทรัพย์ที่แบบตกหล่นมาจากทรัพย์จาก แบงก์ยึดอีกทีหนึ่งอะนะครับ ถ้าพูดถึงเกรดของของทรัพย์เนี่ยจะค่อนข้างเละเทะกว่าทรัพย์ของแบงก์นะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องค่อนข้างสายตาเฉียบแหลมระดับหนึ่งที่เราจะรู้ว่ามันสามารถปรับปรุงเพิ่มมูลค่าได้อย่างไร และข้อหนึ่งเนาะนี่คือปัญหาที่มาจากทรัพย์ของกรมบังคับคดีเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ คือส่วนใหญ่ทรัพย์ที่มาจากพวกนี้เป็นทรัพย์ที่ทิ้งร้างอะฮะ ทรัพย์ที่แบบไม่ได้มีคนสนใจมากเนี่ย ถ้าจะเป็นที่ดินเนี่ย ที่แปลงใหญ่มากๆอย่างเงี้ย กว่ามันจะ ขายทอดตลาดแล้วมันกินเวลานานนะครับทำให้ในช่วงเวลาที่มันร้างหรือไม่มีคนสนใจเนี่ย มันจะมีการบุกรุกที่ดิน การมาอยู่อาศัยหรือการทำอะไรแบบ ที่มันแปลกๆค่อนข้างเยอะนะครับ คุณต้องตรวจสอบทรัพย์ก่อนนะ ต้องดูทรัพย์ทุกครั้งก่อนที่คุณจะไปประมูลนะครับ ไม่งั้นคุณจะได้ของแถมนะครับ ต้องมาปวดหัวอีกมากมายเนาะ แล้วก็ระวังเรื่องของ เอ่อคนมาอยู่บ้านด้วย อย่างเช่นพวกทรัพย์ประมูลเนี่ย มันจะบ้านร้างปล่อยร้างนาน มันจะมีคนจรจัดหรือว่าคนข้างนอกเนี่ยเออมามาอยู่บ้านของคุณนะครับ และทั้งการไล่เนี่ยก็ไล่ยากด้วยนะครับ ก็คุณค่อนข้างต้องฟ้องร้องต้องเหนื่อยลุกที่อะไรคือจะเหนื่อยมาก นะครับ ก็ดูให้ดี แต่ถ้าคุณสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้เนี่ย คุณก็จะมีโอกาสในการทำกำไรจากทรัพย์กรมบังคับคดีได้สูงมากๆเลยนะ ก็เป็นแง่คิดแล้วก็ข้อคิดสำหรับคนที่อยากได้ของถูกนะครับ แต่อย่างเชื่อผมนะ ของถูกแล้วก็ดีก็มีนะ แต่ว่าคุณต้องมีความรู้เรื่องของอสังหาด้วยนะครับ แต่ถ้าเลือกได้เนาะ เราก็อยากเป็นนักลงทุนที่แบบ สบายๆแล้วก็ได้ตังค์นะครับ เราสามารถลงทรัพย์ปกติก็ได้นะนะครับ ไม่ต้องเอาถูกมากขนาดนั้นก็ได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอเจ๋งๆหรือความรู้มันๆอย่างแบบนี้นะครับ ก็กดติดตามกันด้วยนะ ติดตามกันเยอะๆนะครับ ในช่อง YouTube ก็ได้หรือว่าติดตามใน Facebook Fanpage ก็ได้นะครับ ถ้ามีคลิปหน้าเนี่ยจะมาทำคลิปเจ๋งๆให้ทุกคนดูอีกนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะ ติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ